สวัสดีค่ะคิมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะคะ ก็เลยอยากจะแวะมาบอกเคล็ดลับเมื่อก่อนคิมเนี่ยออกกำลังกายหนักมากก็จริง แต่ว่าไม่ได้ทานโปรตีนอะไรที่เสริมให้กล้ามเนื้อของเรายังคงอยู่เลยนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าก็ยังมีหน้าท้องอยู่ ก็ยังมีเอวปลิ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามัน firm ขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเราขาดโปรตีนนั่นเองค่ะ เรากินโปรตีนที่ไม่ถึง ตั้งแต่คิมมาทำแบรนด์ KIMBERLITE นะคะ เลยดื่มทุกวันดื่มวันละ2ซองนะคะเลยรู้สึกว่าคือเราได้รับโปรตีนเต็มๆ 14 กรัมนั้นนะคะ แล้วก็ยังมีวิตามินที่เข้าไปช่วยซ่อมแซมร่างกายของเราด้วยนะคะ ไม่ทำให้เราเพลีย ไม่ทำให้เราโทรมด้วยค่ะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่อยากจะมาแชร์ให้ทุกๆคนได้ลองกันนะคะ มีแบบแยกรสด้วยค่ะ แล้วก็มีรสกล้วย แล้วก็มีรสผสมด้วยนะคะ มีโปรเด็ดๆด้วยนะคะยังไงก็เข้าไปดูกันนะคะ ชงง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ อะไรเนี่ยมีโปรตีนทั้งหมด 5 ชนิดเลยนะคะ ช่วยระบบขับถ่าย ช่วยระบบเผาผลาญ ช่วยลดไขมัน แล้วที่สำคัญนะคะ มีวิตามินทั้งหมด 10 กว่าชนิดเลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
เทียบกันมาเลยอ่ะ
อ๋อโอเค
ตรงเนี้ย
ยอดพี่
อันนี้ขอกว้างหนึ่งรอบแล้วก็เจาะดาราทีละคนครับ
โอ้โห
อีกหนึ่งรอบ
เยื่อบุตาอักเสบ ไอ้พวกบุตานี่คือแบบ
ใช้ฉุกเฉินอะไรเงี้ย
ใช่
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ไปลูก
ดีไหมพี่ก้าว
อุ้ยเดี๋ยวพี่หมากรอ
เออ